สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับ หมูน้อยร้อยท่อ channel วันนี้ก็ นี่ครับมาขนหินครับ หินคลุกครับ จัดเต็มครับจัดเต็มสวยงามมาก ล้นเลยครับล้นเลย คันนี้รถนี้ จัดเต็มเลยครับ ฝุ่นตลบเลยครับ ใส่เรียบร้อยครับถ่ายตอนตักไม่ทันครับฝุ่นมากครับ พอดี หินนี้ไม่ค่อยเปียกครับ หินคลุกตรงนี้ไม่ค่อยเปียก เราก็อยู่ที่ เขาอังคารนะครับ โรงโม่หินแบล็กซี เขาอังคาร หลังจากที่ไป เที่ยวกลับมาครับก็ลุยงาน ต่อครับ นี่ก็ถือว่าหมานครับหมาน ได้หินคลุกหนึ่งเที่ยวครับ โอเคงั้นเราไปกันดีกว่าเดี๋ยวจะเทจะค่ำนะครับ